โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกนะครับยศกาสวัสดีผมแบบพี่เกมที่ชื่อว่า Stardew Valley กับการลง mod ที่มีชื่อว่า Aquarium นะผมเออ Aquarium เป็น mod อะไร Aquarium หลายคนที่เคยดู live stream ไปแล้วจะรู้ว่า Aquarium เนี่ยจะเป็นการทำให้เราสามารถนำปลาเนี่ยไปใส่ในพิพิธภัณฑ์ของปลาได้นะครับผมอารมณ์เหมือนกับการเอาพวกแร่เอาพวก artifact ไปใส่ในห้องสมุดนะครับคล้ายๆกันนะผมไปดูดีกว่าว่าเราจะหา mod ประเภทนั้นได้ที่ไหนนะผมขั้นแรกเว็บ Nexus Mod นะผมพิมพ์ไปเลยว่า Aquarium นี่พิมพ์ A A Q ก็เจอแล้ว Stardew Aquarium นะผมอันนี้ครับ Stardew Aquarium มีอะไรบ้างนะผมขั้นแรกเลยคือมันจะมีแบบใหม่ให้พวกคุณไปกันนะผมขั้นที่สองเลยคือจะมีสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เก็บปลาแปลกๆปลาใหม่ๆรวมถึงปลานี้เนี่ยสามารถที่จะใช้คู่และใช้ร่วมกับ Expanded และ mod อื่นๆเพิ่มได้ด้วยทุกคนเจ๋งปะเออเห็นปะปลา Expanded นะผมที่เราเคยใช้ใช้การโคตรเจ๋งวันนี้เราจะมาอยู่เรื่องการลงนะผมวิธีการลงของตัว Aquarium ค่อนข้างยากนิดนึงนะผมก็ยากยังไงคือมันค่อนข้างยุ่งยากเพราะมันใช้ไฟล์ค่อนข้างเยอะนะผมขั้นแรกเลยมีอะไรบ้างกดมาที่ Stardew Aquarium ก่อนนะผมขั้นต่อมากดที่ไฟล์นะผมตรงนี้เห็นป่ะครับ Stardew Aquarium นะผมกด Bundle Download นะผมสังเกตป่ะครับว่า mod ที่เขาต้องการให้ลงมีเยอะมากนะผมเยอะยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ทีละตัวนะครับสำหรับการลงเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกท่านไปลงที่ชื่อว่า Stardew Valley Expanded ก่อนเพราะอะไรเพราะว่า mod บางตัวของ Expanded เนี่ยมันจะอยู่ในร่วมกับพวกนี้นะผมอ่ายังไงล่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ลงก็แล้วแต่แต่คุณต้องทำตามผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าข้ามอย่า skip นะครับขั้นแรกเลยคุณกดโหลด mod ตัวแรกมาคนจะลงไม่ติดเพราะ mod ตัวนี้นะผมค่อนข้างที่จะ mod ตัวนี้ค่อนข้างลงไม่ติดกันบ่อยมากไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะผม Anti Social พี ซี นะผมกดเป็นว่าดาวน์โหลดไปครับแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะผม mod ตัวนี้แยกแยกอยู่กันอื่นไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็โหลดปกติเลยไม่รู้ว่ามันลืมมันบ่อยมากกับตัวนี้นะผมโอเคหนึ่งแล้วนะผมตัวที่สอง Content Patcher ตัวนี้หลายๆคนก็จะคุ้นชื่อมันเพราะอะไรเพราะ mod ตัวนี้เป็น mod ปกติที่เราลง Stardew Expanded อยู่แล้วนะผมเออแล้วใครมีแล้วไม่ต้องลงก็ได้หรือถ้าเกิดยังไม่มีลงนะผมสังเกตไหมว่าตัวนี้มันจะต้องใช้ เอส เอ็ม เอ พี ไอ เสมอไม่ว่าคุณจะลง mod ตัวอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณขาด เอส เอ็ม เอ พี ไอ หรือ Stardew Valley Modding เอ พี ไอ เนี่ยคุณก็จะลง mod อะไรไม่ได้เช่นเดิมนะผมถ้าแล้วลงซะนะไม่สอนที่ลงแล้วนะครับไปดูคลิปเก่าๆนะครับได้สองตัวแล้วนะผมนี่ได้ Anti Social แล้ว Content Patcher แล้วต่อมา เอ็น พี ซี X Exclusive นะผมตัวนี้ Exclusive เอ็น พี ซี คืออะไรจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่ๆนั่นเองครับผมสำหรับพื้นที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออก็กดไปดาวน์โหลดไปครับไปค่อยๆทำทีละจุดเลยนะมาครับผม Expanded มาแล้วนะผมเอ้ย Exclusive มาแล้วนะผมต่อไป เอ็น พี ซี Fix นะผมจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งของ เอ็น พี ซี นะผม mod ตัวนี้นะครับก่อนว่า เอ็น พี ซี บางตัวจะขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่แบบมีการขยับขยายแบบ move move ไปทางอื่นได้อะไรประมาณนี้นะผมก็ตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันครูไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่มันสำคัญหมดเลยนะผมโอเคไหมมันสำคัญทุกตัวเลย คุณจะขาดไปไม่ได้เลยนะผมต่อไป เดซี่นิโกไทยอ่านว่าอะไรว่าเดซี่เหรอเดซี่นิโก title sheet อันเนี้ยว่าง่ายๆเลยมันคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสิ่งของนั้นๆนะผม ตัวเนี้ยปกติแล้วมันจะต้องไปลงกับพวก Fashion Sense หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะผมมันจะมีนะครับผมแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีโหลดใหม่ไปครับโอเคไหมต่อมา JSON JSON หลายคนมันต้องมีอยู่แล้วนะครับผมถ้าไม่มี Expanded ลงไม่ได้ครับผมตัวนี้นะครับ โหลดซ้ำไปนะผมอย่าคิดเยอะโหลดซ้ำไปและแน่นอนว่าทุกคนเห็นปะเวลากด JSON มามันจะมี Expanded Precondition Utility ใครไม่มีโหลดนะครับผม Space Core ใครไม่มีโหลดนะผมแตกย่อยมาอย่างนี้เลยครับ ให้เห็นกับตาเลยนะเผื่อใครขาด mod ตัวไหนแล้วไม่กดตามผมนี่ผมตีมือแตกเลยนะเออมามาต่อครับผมตัวนี้อะไร Expanded อ่า Precondition Utility หรือ Unity นะผมไปเราโหลดไปครับ มา mod อาจจะเยอะนิดนึงสองตัวนี้บอกเลย mod เยอะมากนะผม แล้วใครอยากลงเพื่อความสนุกคุณต้องลงนะครับแล้วก็ Space Core ครับผม โอเคตัวนี้ Space Core นะครับรอโหลดนิดนึงนะผมผมรอให้คุณดูเลยว่ารอโหลดนะผม ไป Space Core เสร็จแล้วปิดเลยปิดไล่ย้อนกลับไปนะครับถึง JSON ถึงนี่ต่อไป Shop Title Framework ตัวนี้ Expanded ตัวล่าสุดใช้แล้วคนขาดตัวนี้ค่อนข้างเยอะมันคืออะไรมันคือการที่ เอ็น พี ซี บางตัวจะมาขายของนะผมกลับไปเมื่อกี้ก่อน มีให้โหลดอะไร Expanded Precondition Unity โหลดไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมข้างล่างนี่อันนี้เลยอ่าแล้วก็นี่ เอส เอฟ เอ พี ไอ มีอยู่แล้วไม่ต้องโหลดนะผม ข้ามนะครับผมโหลดตัวนี้ได้เลย ตัว Shop Tile Shop Tile Shop Tile Framework ปุ๊บก็ให้มาแล้วต่อมา เอส เอฟ เอ พี ไอ มีอยู่แล้วไม่ต้องโหลดนะครับผม หรือใครไม่มีไปโหลดซะนะ ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล Map Toolkit ตัวนี้สำคัญในการลง map ของ Expanded อยู่แล้วใครไม่มีโหลดไปอีกครั้งครับผมตัวนี้ถามว่าอะไรกดเข้ามาปุ๊บ พี วาย ที เค ทำยังไงล่ะไปโหลดครับโอเคเราโหลดตัวนี้ก่อนเลย โหลด ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล Map ก่อนนะผม เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกครั้งนะผมว่าต้องมีอะไรบ้างนะผมใครที่ขาดตรงนี้ไปหรือหลุดตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปอยู่ตอนด้านหลังต่อได้นะครับผม ไปต่อมา พี วาย ที เค Request ได้ไหม Request เอ พี ไอ นะผมข้ามไปครับ เอ ส เอฟ เอ พี ไอ ผมไม่สอนซ้ำนะครับ ไป ได้ละตอนนี้คือล่าสุดคือ พี วาย ที เค ตัวสุดท้ายเป็น Train Station นะผม Train Station ตัวนี้ลงค่อนข้างยากเหมือนกันนะผมเพราะว่าจะใช้ mod ที่แบบมี mod เสริมมันอ่ะเออไป มีอะไรมั่ง Expanded P อ่ามีแล้วก็ไม่ต้องก็แบบดาวน์โหลดเลยนะผม ก็ไม่ยากนี่หว่าใครว่ายากวะ โอเค พอสำเร็จแล้ว เรากลับมา Stardew Aquarium ของเรานะผม Stardew Aquarium ของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันยังขาด mod อีกหนึ่งตัวนะผมหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวมี Aquarium แล้วก็จบสิอะไรอย่างนี้ มี mod หนึ่งตัว ชื่อ mod ว่า More New Fish นะผมพิมพ์ไปเลยครับ M O R E N E W F I S H นะผม More New Fish นะผม More New Fish คือ mod อะไรเป็น mod เพิ่มจำนวนปลาทั้งหมดนั่นเองนะผมก็เลื่อนมาจะเจอเอาที่มันเป็นต้นฉบับอะครับ หาก่อน นี่ ตัวนี้นะผมตัวต้นฉบับเขา อันอื่นจะเป็นภาษาอื่นๆนะผม More New Fish ตัวนี้นะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ More New Fish ตัวนี้กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิม ตัว ซี พี New Fish นะครับ ซี พี New Fish เขาจะบอกว่าเขาอยากได้ mod เสริมอีก Content Patcher Mail Framework Producer Framework เอส เอ พี ไอ JSON กับ เอส พี ไอ เรามีอยู่แล้ว เราข้ามนะผมป่ะ เริ่มทีละตัว Content Patcher ก่อน มีแล้วไม่ต้องโหลดนะผมโหลดไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ Mail ตัวนี้ไม่เคยมีนะ ใครไม่เคยรู้โหลดนะครับ Mail Framework Mod นะผม โหลดครับ เริ่มเยอะไหมเริ่มเยอะแล้วไหมเออ ค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะผมธนาใจเย็นนะ โอเค ต่อมา Producer นะผม Frame Mod เหมือนกัน ไป ตัวนี้ใช้ เอ พี ไอ ไม่เป็นไรนะผม โหลดไปครับ โอเค ต่อมาหรือที่ More New Fish นะผม โอเค ครบ มาเช็คกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มา เราได้ mod มาทั้งหมดนะผม Anti Social Content Patcher New Fish นะผม เอ็น พี ซี Exclusive เอ็น พี ซี Fix อ่า Daisy Nico Thai Thai Sheet นะผม Expanded Precondition JSON Mail Framework Producer Framework นะผม พี วาย ที เค Shop Title นะผม Space Core Stardew Aquarium ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล นะเอ้ย ที เอ็ม เออ ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล นะผม แล้วก็ Train Station รวมๆแล้วประมาณนี้ยังขาดอะไรบ้าง ยังขาดที่เป็น เอส เอ พี ไอ ซึ่งไม่ได้โหลดมาเพราะผม ตรงนี้ทั้งหมด สิบหก รายการนะผม เยอะไหม ถ้าเยอะรู้สึกว่าเยอะอย่าเพิ่งท้อใจเย็นนะผม ขั้นแรกเราวางน้องไว้ทางซ้ายก่อนปุ๊บทางก้อน ทางขวาเราเปิดเป็นอะไร ทางขวาเราเปิดเป็น mod นะผม mod นี่คืออะไร ทุกคนใครจำตำแหน่งได้บ้าง ว่าตำแหน่งหายังไง ตรงนี้สอนให้ก็ได้ง่ายๆ มาที่ Steam ผมคลิกขวาคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ปลดไฟล์ภายใน กดเปิดหาตรงนี้ครับปุ๊บ มันก็จะเด้งมานะผมเป็นอันนี้ แต่ว่าผมเปิดไว้อยู่แล้วไงมันเลยไม่เด้งนะผมโอเค ไว้ทางขวา มา แล้วเข้ามาในหมวด mod กันนะผม เริ่มจากตัวแรกก่อนก็ได้นะผม anti social เพราะเป็นตัว A เลยอยู่บนสุดนะผม anti social ลงยังไง ลงทั้งก้อนนี่ไงครับผม ปึ๊บ ถ้ามีอยู่แล้ว อันนี้คือผมขึ้นว่ามีอยู่แล้วนะผมเพราะว่าผมลงมาแล้ว ผมไม่ได้เอาออกนะครับ เหมือนเดิม ตัวไหนเสร็จแล้ว โยนกลับเข้าไปนะผม อืม ผมเขียนหนึ่ง มอด ต้องลง อ่ะ วึบ Content Patcher ตัวนี้ทุกคนต้องลงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครไม่เคยลงลงซ้ำให้ดูนะผมลงตัวนี้นะครับ ตัวสีขาวไป เอ้ย ตรงสีเหลืองนี่ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องไปเอาข้างในไปลงนะฮะ ไม่จำเป็นนะครับผม Content Patcher สองตัวเสร็จแล้วโยนเข้าไปครับปุ๊บ ซี พี New Fish ซี พี New Fish ลงตัวไหนแล้วลอง เอ็ม เอ็น กับข้างใน ตัวนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้านนิดหนึ่งนะผม ตรงมันลงที่ตัวนี้ได้เลย เอ็ม เอ็น เอฟ ได้เลย ไม่ต้องไปเอางัดข้างในออกมานะผม ไม่ต้องนะครับผม เออ ลงไปทั้งก้อนนี้เลยครับ ปึ๊บ ฟืบ เรียบร้อย มาแล้วเนาะ โอเค แล้วก็เอาน้องกลับเข้าไปที่นี้ผม ต่อไป Custom เอ็น พี ซี Exclusive นะผม ตัวนี้ลงไปทั้งก้อนปกติแบบเหมือนเพื่อนเขานะครับ โอเค เอ็น พี ซี Fix นะผม เหมือนกันเลย มันหน้าตาคล้าย เอ็น พี ซี เมื่อกี้เลยนะผม เอาเข้าไป โยนเข้าไปครับผม เออหรือหลายๆคนงงอีก Ctrl C นะครับ อันนี้ตรงนี้ได้เลย ตรงเขียนว่า ซี พี นะผม Ctrl C แล้วก็กด Ctrl ค้าง Ctrl V นะผม วางทับไปครับ เหมือนเดิมนะผมเผื่อหลายคนงงผมทำไวจังเลยนะผม ต่อไป Expanded Precondition ครับ เข้ามาเจอไฟล์นี้ย้ายมาเลยครับผม ปื๊บ JSON ครับ JSON Asset ลงได้เลยนะผม ตรงนี้ Mail Framework ครับผม Mail ลงตรงนี้เลยครับ อันนอก อันนี้ผมกด double click เข้าไปให้ดู เพราะหลายๆคนจะได้แบบดูว่าแบบแล้วชะงักว่าไม่ใช่นะผม มันเลยไปแล้วนะผม อันนี้นะผม อย่างอันนี้ ผมก็จะกดเข้าไปดูข้างใน ไม่ใช่นะผม อันนี้ครับ โอเค ต่อไป พี วาย ที เค หลายๆคนก็ติดตัวนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะมันอัปเดต patch ค่อนข้างบ่อยนะ พี วาย ที เค เนี่ย โอเค ลงไป ต่อมา Shop Try Shop Try Framework เข้าไปข้างในมีไหม ไม่มีก็อันนี้ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมา Space Core Space Core นี่เป็น mod ปกติที่เราลงกันอยู่แล้วเนอะก็ลงซ้ำไปครับ โอเค ต่อมาถึงตัวหลักแล้ว อย่าพึ่งดีกว่าไหม ตัวหลักไว้ก่อน เราไป ที เค เอ้ย ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล ก่อนเนอะ ที เอ็ม เอ็กซ์ แอล ตัวปกติไปเลย เดี๋ยวไปถึง mod หลักตัวสุดท้ายแล้วกันเนอะเป็นแบบพระเอกของงานอะไรอย่างนี้ Train Station ครับ Train Station ลงตัวนี้เลยเนอะไปเลย ปืบ ตัวสุดท้าย Stardew Aquarium กดผิดตัวดิ Stardew Aquarium นะผม สังเกตว่าเข้ามาข้างในปุ๊บคุณจะเจอตัวนี้ก่อน แล้วข้างในอีกบานเลยนะผม ต้องลงยังไงล่ะ ตรงนี้แหละที่คนติดกันนะผม วิธีลงก็คือเอาไปทั้งก้อน ไม่ต้องไปแยกให้เขา ไปทั้งก้อนอย่างนี้เลยนะผม มึบก็ให้ เห็นปะสี่ร้อยกว่าไฟล์ไอ้ห้าร้อยกว่าไฟล์เนี่ยยัดไปเลยครับปืด ข้างในก็จะบอกอยู่อย่างนี้ จบไหมเออ เผื่อใครงงว่าตัวผิดที่หรือเปล่าถ้าเกิดคุณลงไปแล้วคุณหาเจอชื่อว่าไฟล์ ซี พี Aquarium ที่ไหนสักชื่อหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติ ซี พี Stardew Aquarium อย่างนี้เนี่ย แปลว่าผิดแค่นี้เองเออถ้าเกิดไม่เจอแปลว่าถูกแล้วนะผมไปไว้ในที่เดียวกัน พระเอกของงานจบแล้ว เราไปเช็คกันในเกมว่าทำงานหรือเปล่า mod ตัวนี้จะค่อนข้างกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแล้วใครลงแล้วค้างไม่ต้องตกใจรอนะผม วิธีเช็คว่าขึ้นไหมนะครับเราดูในหน้านี้ได้นะผม สังเกต สังเกตพวกตัวที่มันรันขึ้นมานะครับว่าจะมีชื่อแปลกๆอ่าอันนี้ mod เอ็น พี ซี location กับ mod อะไรทำงานไม่รู้ เรามาดูอันนี้เป้าหมายหลักเราอันนี้นะผม เอส ดับเบิลยู พี ไอ เอ็ม เอฟ เอ็ม More New Fish ขึ้นแล้ว More New Fish ขึ้นแล้วเนาะ mod ใหม่ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ mod อะไรอีกล่ะที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ Anti Social ขึ้นแล้วเนาะเห็นไหม ดูง่ายๆอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็ mod ไหนล่ะที่เราเพิ่มเข้าไป Shop Tile Framework ขึ้นแล้วนะผม เนี่ยเราไล่ดูทีละบรรทัดได้เลยนะครับชื่อทุกอย่างอยู่ที่นี้หมดเลยใครที่ลายตาก็ไม่เป็นไรนะอย่างอันนี้ นี่ไง More New Fish หนึ่งจุดศูนย์ by Project อ่าเห็นปะมาแล้วนี่ไง Formel เนี่ยใช่ปะ Formel Framework มาแล้วนะผมเมื่อกี้มาแล้วก็คือโอเคสบายใจแล้วว่าพวก More New Fish พวกอะไรทำงานหมดแล้วเหลือแค่ Aquarium ทำงานไหมสังเกต Aquarium ปะ Stardew Aquarium ซี พี เอฟ ที เค เอ็ม แอล เนี่ยเห็นปะ Stardew Aquarium ทั้งนั้นเลยทำงานแล้วนะผม นี่คือหน้าบอกว่าทำงานแล้วด้วยซ้ำนะครับเราไม่ต้องเข้าถึงหน้าเกมก็ได้นะผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ไปดูกันในหน้าเกมก็ไม่ติดอะไรนะครับ วิธีการที่คุณจะเช็ค mod สำหรับ อา Stardew Aquarium ได้ง่ายที่สุดเลยเนี่ยมีสองวิธี วิธีแรกนะผม ให้คุณดูจำนวนปลาที่เพิ่มเข้ามาครับ วิธีที่สองไปที่ Train Station ครับผมผมจะดูทั้งสองวิธีเลยนะผมวิธีแรกก่อนเลยคุณเข้าเกมมาก่อนถ้าเกิดคุณ error ตั้งแต่ More New Fish เนี่ยปลามันจะไม่เพิ่มจำนวนแล้วนะผมเอางั้นเลยเห็นปะผมยังค้างเลยนะครับเพราะว่าการลงครั้งแรกเหมือนกับว่าโปรแกรมยังไม่รู้จักตัวที่เราลงไปต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการให้เขาแบบ จูนกันนิดหน่อยนะผมประมาณนั้นฮะ แล้วรอต่อไปนะครับ นี่ไงมาแล้ว เห็นปะถ้าเกิดมีปลาขึ้นในตัวเนี่ยแปลว่าใช่ละนะผมนี่ก็ได้ดูตรงส่วนปลา เห็นปะมีปลาแปลกๆปลาอะไรมาโผล่เต็มเลยนะผมแล้วไงต่อ เดินพาไปดูเลยแล้วกันนะผมว่าต้องไปที่ไหนต่อ ถ้าเอาไปใกล้ๆสุดๆเลยนะผมหลายๆคนน่าจะรู้ว่าเพราะว่าใครดูใครเคยดู live stream นะผมก็สามารถดูได้ที่ live stream ของช่อง STAGFLATION เลยนะครับส่วนใครที่ไม่เคยดูอย่าลืมแวะมาดูกันเยอะๆนะจ๊ะกับเกมที่ว่า Stardew Valley Expanded นะครับ มาเรามาดูกันว่าทำงานจริงหรือเปล่าอยากรู้ทำงานจริงไหมเดินมาทางนี้นะผมแล้วก็ มาดูตรงนี้ปกติตรงนี้จะมีเสาค้ำอยู่ตรงนี้จะมีเสาเหมือนเสาเขาเรียกอะไรเสารั้วนะผมถ้าเกิดเสารั้วหายไปกลายเป็นเครื่องนี้มาแทน คุณสามารถไป Stardew Aquarium ได้แล้ว นี่คือ mod ทำงานเรียบร้อยนะผม ถ้ามาถึงจอไม่ดำเข้าได้ทุกอย่างปกตินี่คือทำงานแล้วจบนะครับผม โอเค จบ part ของการลงเกม Stardew Valley Aquarium Mod นะผมต่อมา mod ตัวนี้มีภาษาไทย อ้าว mod ไทยว่ะรออะไรพิมพ์ Stardew Aquarium แล้วใช่ไหมทีนี้เราพิมพ์ต่อท้าย Stardew Aquarium ก๊อปเลย ปุ๊บ T H A I Stardew Aquarium ไทยครับผม แปลโดยทีมแปลดั้งเดิมของเรานะผมหรือที่เรียกกันว่าทีมงานไก่ดำนั่นเองนะผมไปเราโหลดกันเลยดีกว่า Manual Mod นะผม ต้องการอะไรบ้าง Stardew Aquarium กับ Stardew Valley ไทยนะผมโอเคผมจะลงไทยให้ดูด้วยพร้อมกันเลย Stardew Aquarium ลงไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องโหลดแล้วนะผมไปที่ดาวน์โหลดเลย โหลด Stardew Aquarium ไทยมาก่อนนะผมอันดับแรก โอเคต่อมา Stardew Valley ไทยล่ะ โหลดเลยไหมโหลดเลยครับ ต้องใช้อะไรล่ะ Generic Mod Config Menu กับ Content Patcher หลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าว Generic Mod คืออะไรอ่ะเหมือนยังไม่เคยลงใช่ครับยังไม่เคยลงถ้างั้นเราไปลงกันเลยเนาะ Content Patcher ลงไปแล้วจำได้ไหม เอส ดับเบิลยู ไอ มีอยู่แล้วเนาะไปเลยครับดาวน์โหลด ถ้าแล้วจะมีอีกสาม mod ที่เพิ่มเข้ามาเนาะเป็น Stardew Valley ไทยเนาะ Config Menu เนาะ Generic Config นะครับ ไปลงแล้วก็ Stardew Aquarium เนาะสามตัวด้วยกันโหลดสามตัวนี้ครบเราจะไปลงกันต่อนะครับ โอเคกลับมาหน้าลงของเราผมได้มาสามตัวเรียบร้อยแล้วผมก็ผมจะเขียนเป็นอันดับสองแล้วกัน mod ไทยนะผมอ่า mod ไทยแค่สามตัวด้วยกันจะมี Generic มี Stardew Aquarium แล้วก็ Stardew Valley ไทยนะผมขั้นแรกเอา Generic ก่อน อ่า Generic มา Generic ใส่ตัวไหนก็ใส่ตัวนี้ครับผมกลับไปที่ mod ของเรานะผมโยนเข้าไปปุ๊บ โอเค Generic นะผมโยนกลับเข้าไป mod ไทยครับผมต่อไป Stardew ไทยครับผมลงไทยก่อนนะครับแล้วค่อยลง Aquarium ซี พี mod ไทยโอเคโยน ปุ๊บก็ให้โอเค ซี พี mod ไทยทำงาน ใส่ mod ไทยกลับเข้าไปสุดท้าย Stardew Aquarium ไทยครับผม Stardew Aquarium ไทยมี Tame Station มี ซี พี mod ไทย เอส เอ มี Stardew Aquarium ลงไงอ่ะงงไม่เป็น สามตัวนี่ครับ Ctrl C ไปครับผม Ctrl V ครับผมแทนที่ครับผม เขาจัดการให้เองไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยครับ จบ ไปไปเข้าเกมมาดีกว่าว่าทำงานจริงหรือเปล่าวิธีการเช็ค mod ไทยค่อนข้างง่ายนะผมสำหรับครั้งนี้ง่ายมาก มันง่ายยังไง คุณจะอ่านในหน้าของตัวนี้ก็ได้นะผมตัวรันก็ได้หรือจะไปดูในเกม จับปลามาสักตัวหนึ่งปลาใหม่แล้วก็ลองดูก็ทำงานนั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะผม ไป อ้าวหลายๆคนสงสัยในเรื่องนี้ขอตอบคำถามเรื่องนี้แล้วกันผมถ้าเกิดลงไปแล้ว mod ขึ้นสีแดงล่ะผิดไหมผิดนะครับถ้าเกิด mod ขึ้นสีเหลืองล่ะผิดไหมไม่ผิด mod สีเหลืองคืออะไร mod สีเหลืองที่มันบอกก็คือมีการเปลี่ยนแปลง save ของคุณหนอมีโอกาสที่จะไม่ไฟล์ save เสียหายได้เขาบอกแค่นั้นหนอแต่ว่ามันเสียหายไหมไม่เสียครับจบนะเออสีเหลืองไม่ติดอะไรไม่ผิดอะไรนะครับแล้วสีม่วงล่ะสีม่วงคือมันอัปเดตนะผมคุณสามารถก๊อปข้างหลังเนี่ย ไปอัปเดตได้จบ โอเค ต่อมาก็คือรอมัน run นะผมเรามาดูกันว่าจะทำงานจริงหรือไม่ครับ มาเรามาลองดูดีกว่าครับว่าจะติดจริงๆหรือเปล่าเนาะ มา เริ่มจากตรงนี้สถานีประธานที่จะไป Stardew Aquarium ไปครับ คุณได้ถึง Stardew Aquarium แล้ว อันนะ mod ไทยทำงานแล้วไหนขอดูดี เดี๋ยวเราเข้าสู่ Stardew Aquarium ขอให้เพลิดเพลินนะ ไปครับ วันนี้คุณนำปลาบริจาคไหมใช่แล้วแหละบริจาคครับผม ขอบคุณในการอุปการะคุณที่คุณมอบให้โปรดกลับมาอีกครั้งและจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย ไปนั่งส่องปลาทีละตัวหน่อยเริ่มจากเจ้าปลาตัวไหนดีปลาตำนานตัวตัวหนึ่งก็ได้อันนี้นี่ตัวนี้เด้อ คุณอยากเลือกเก็บปลาชิ้นไหนล่ะ Mutant Crab หนม Legendary Mutant Crab ปลาคาร์ฟกลายพันธุ์สามารถพบได้ในท่อระบายน้ำของเมืองไฮเดแกนการที่เจ้าสัตว์ประหลาดกลายเป็นแบบนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ แล้วก็ Radiation Crab ล่ะ ปลานี้สามารถปลานี้เป็นสารกัมมันตภาพรังสีและไม่ต้องห่วงนะมันจะปลอดภัยถ้าอยู่ในตู้นี้อันนะเป็นไงเออเจ้า Blobfish ล่ะ Blobfish เป็นปลาทะเลน้ำลึกมันสามารถใส่ที่ความลึกระหว่างหกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย เจ๋งปะ mod ไทยทำงานแล้วทุกคนนะผมก็ขอฝากทีมงานทีมแปล mod ไก่ดำด้วยละกันนะผมที่เขาแปล mod ดีๆให้เราใช้แบบนี้นะผมใครอยากได้ mod ตัวไหนไปไหนเป็นพิเศษก็สามารถไปเสนอเขาได้นะผมประมาณนี้ละกันนะผมมีจดหมายไหมไม่มี <laughs> โอเคแล้วเจอกันข้างหน้าอยู่ผมนายเป็นเกมมีชื่อว่า Stardew Valley Expanded กับการลง Aquarium Mod นะผมขอบคุณด้วยนะครับไปเจอกันข้างหน้าบ๊ายบายครับถ้าเกิดคลิปมีประโยชน์อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe ผมแล้วก็ฝากไปที่งานไปไหนข้างหน้าผมบ๊ายบายข้างหน้าบ๊ายบายครับ